ยาอ่อน บูมขอโทษบูมไม่มีอะไร
ครับผม
ต้องจากกองร้อย
ครับผม
อะไรวะเนี่ย
เนเกอร์
อ๋อ โหล ไอ้กู
เฮ้ยแต่แม่งอะไรวะเนี่ย
ตัดไม้กันนะครับ
เออเออเออตายเนี่ยมันยาอ่อนเออ เออเนี่ยกูแพ้
เอาไอ้พวกยาเอาไอ้พวกยาเป็นเชื้อเพลิงนี่เพื่อน
ฮะ
เอาพวกยาเป็นเชื้อเพลิงนี่ไอ้พวกที่เกียจหาถ่าน
นี่มันสองชนะแล้วนุ๊ก
เอ้ย
เนี่ย โอ้ ง่ายดีเนอะชีวิตไอ้เหี้ย ยาอ่อนจัด
ดูกูไปหาบ้านสร้างอะไร หาบ้านสร้างสร้างบ้านเออ
มึงสร้างบ้านกันด้วยเหรอเอาชีวิตรอดอ่ะ
เหี้ยไอ้สัตว์
สร้างดิ
เออวะเหี้ยกูไม่เคยสร้างเลย
เอ้ย
ขี้เกียจสร้าง แล้วไปไหนกันหมดอ่ะมันมีกูกับต้นสองคนนะ
เป็นหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อกำลังเข้าไปเด้อ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้บูมแม่ง เหลาจู่ตัวเองอยู่เว้ย
น่าไง
ฮะ
ที่ทำทำเลแถวบ้านอย่างดีอยู่แถวนี้แหละ
อะไรเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยโดน target ได้ไงอ่ะเฮ้ย โอ้เหี้ย ยอดว่ะ เหี้ยไป ยาอ่อนเหี้ยเริ่มต้นชิบหายเลย
ไปตองเล่นไหมไปตอง ไปตองอยู่ปะ
ไม่อยู่ เอ้ยอยู่นี่หว่า
อยู่อยู่
เล่นไหมเล่นไหม
รหัสอยู่ห้องไหนอะ
ห้องแชทไง
โอ๊ยตัดเอ๊ะ ไอ้เว็บในช่วงมันยังไม่ไอ้นี่เหรออัปเดตให้จาว่าเหรอ
อืม
อะไรวะ
ฮะ
อะไรไอ้เหี้ยเบื่อ
เหี้ย
เรื่องแกะเยอะจัดแถวนี้ หวานเจี๊ยบ
อืม
เรื่องนี้แกะเยอะจังวะไอ้เหี้ยแม่งไม่อยากฆ่าเลยแต่ฆ่าดีกว่า
เฮ้ยเก็บไว้สองตัวเก็บไว้สองตัว
เออเออ
ให้มันเด้ากัน
เหี้ยกูตาย
ฮะ
มันเดินเข้าไปทำเหี้ยแล้ว
กูหิวแล้ว
โว้ยเฮีย
ควายเหี้ย
ปี
อะไรเนี่ยบูม
โอ้ยเหี้ยไม่ติดอีกไอ้เหี้ย โอ้
จ้างแม่งก่อนแล้วกันไปทำ
มาเคมาเค
แล้วไปแล้วไปแล้วครับอ้วน แล้วครับ ครับ เย่ เย่อันคอนเทส กูโลไม่ยิดเหมือนเดิมเย่ เย่ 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 เย่
โอเค
เรื่องโลไม่ฮิตเหมือนเดิมเหี้ยกูสมเพศกูสมเพศกูสมเพศสมเพศสมเพศ เหี้ย ตายเลยเนี่ย
เฮ้ย เขียนไม่ใช่
เก็บแผลแล้วเนี่ย
กูกำลังจะไปกูหิว โหดว่ะชาติโหดว่ะ เจ้ย
กำลังเข้าไปเคกำลังเข้าไปเค
ผ่านแม่งโคตรน้อยเลย
เนี่ยกำลังปลูก
ไปตองไม่เข้าไปตองไม่เล่นเหรอวะ
กำลังปลูกอยู่ในรอนี่
ทานไปทานไป
รอโตอยู่
เฮีย
เปตองไม่เล่นเฉยเลย Copper มันทำชุดได้ใช่ไหม ชั้นไหนอะ
เออใช่
พี่มาแล้วน้องโอ้อะไรวะเนี่ย
เฮียกูได้แครอทไอ้สัสตรงนี้ได้แครอท ถูกเลย กูเตรียมว่าเตรียมอยู่กล่อง กู
ว่า
มึงมายังเพื่อน
เอาเตียงไหมเหรอ
เออเอาเตรียมว่า
ได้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 
ครับเผื่อไว้
โอเค
ไม่ตอบเด็กให้กูวะไอ้เหี้ยซอมบี้
ชิวครับพี่ชิวครับ บูมเนี่ยเปิดไลฟ์ติวจริงว่ะ
กินเซิร์ฟ
อีกแล้วหรือ
จริง มันเปิดหนุกสุดแล้วเนี่ย
โอ้กูตายอย่างงี้กูตาย <coughs> ยังไงวะ
มึงไม่หากูอะ
เออ
อยู่ไหนกันนะ
อยู่จุดด้านล่างครับแถบด้านล่างครับ
มึงไม่เห็นจุดข้างล่าง
โอ้ย
เย้ย
เตียงเตียงอยู่นี่บน
เอ้ย
นี่นี่นี่ โยนเถอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเตียงตกจำ
มึงทำอะไรวะ
กูจะทำเป็นนี่นี่ที่เลี้ยงสัตว์
เล่นยาวเลยปะเนี่ยเล่นยาวเลยปะเนี่ย
อ๋อรออะไร
หอกกระจอกจัดเลยเฮีย
จริงพี่
มันต้องวิ่งไวๆเนอะเนี่ย
อืม
เฮียอะไรสู้ขวานได้เหรอวะคุยตาย
ยี่กับตายด้วยแมงมุม
คุยตาย
โอ้ยโทษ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 เอออะไรวะ มึงก็ตีกูตีมึง
ฆ่ากูฆ่ากูฆ่ากู
ฆ่าทำไมอ่ะ
เรียกกูสามดวงเปลืองอาหาร
อาหาร
โอ้แค่เลียหาโน่
เอ้ย มีหินไหมครับอยู่ได้หินครับ
มีนะมีมีมี
ไอ้เฮียโคตรเด็กแว้นเลยถ้าใช้หอกเป็นอะ
เอาไปหมดเลย
damage damage สอง ถ้าเกิด
มาไล่สัตว์กูไวกิ้งเว้ย
ก็แดดมันร้อน
รู้สึกเปลือง หลอดอาหารมากเลยนี้
ทน ทนทนจะทนตากแดดทุกวัน ก็อยากจะซื้อ หุ่นยนต์สักตัว เอาไม่ต้องกลัวใช้ทำไร
โอ้โห
ชวนคนอื่นมาเล่นอีกดีวะผม
เดี๋ยวเล่นไม่เดียว
อืมครับ
เอาเป็นทีมเอส
ไม่ต้อง
เอ็ม พี แม่งเลยเฮีย
อืม
เล่นไหม
ไม่กลัว ดูก่อน
อ๋อ
เออบูมแล้วชวนคนอื่นๆแบบนอกจากนี้มาเล่นได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วอะไรก็ทำไปรอ
อืม
เออมีคนเกิดมีคนเกิด สิบสองเอ็มเมอรัลได้พี่เอ็กเหล็กเอ็นเจนซี่สอง
สิบสองเอ็มเมอรัล
ใช่แล้วก็ water bottle หนึ่งขวดได้หนึ่ง emerald เอาเดี๋ยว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  เก็บไว้ไหมตัวนี้เก็บไว้นะ
แต่มันก็หายไม่ใช่เหรอวะ
มันจะหายเหรอ
ไอ้บูมมีหมู่บ้านวะ ใกล้ๆเรา
ย้ายไปละย้ายไปละ
อะไร
อยู่อยู่นี่ก็ได้ไอ้เหี้ยคุย มันเดินนิดเดียวก็ถึงแล้วอะบูม
ถ้าขุดซ้ายหน่อยได้ปะขุดซ้ายทำกระจก
อันหนึ่งนะ
ไอ้ทาวลิ่งเทรดเดอร์มันมีของจำกัดว่าแบบเทรดเท่านี้แล้วเทรดต่อไม่ได้มันเวเจอร์ มีปะ
ไม่รู้อ่ะ
โอเค
คนก่อนมีอะไรบ้างกูขโมยหมดนะ
ก็เดี๋ยวมันร้อน กูพาแกะดำมาตัวหนึ่งเพื่อน
ฆ่าดิฆ่าดิ
เออเออเออไม่เอาไม่เอา ตอนนี้ไอ้เหี้ยตอนแรกมันมีอยู่อย่างเยอะเลยกูฆ่าไม่หมดเลย
จะทำประพันธ์ ถ้ากูเห็นนะแกขาวชาติแกขาวขวามึง
เฮ้ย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 วางมันไม่หมดเลยวางพวกมึงอะ เอาเที่ยวจะมีคนหนึ่งไม่มีคู่ดิ
เตียงบ้าน มันเหลือเหี้ยอะไรเลยมึง กองหมด
มึง
กูกูเป็นคู่ให้แกก็ได้
ต้องเลือกฆ่าตัวหนึ่งว่ะ นะครับกง เอาไว้เลี้ยงสัตว์เล็กๆไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขยาย
เดี๋ยวทำรถไฟไม่ใช่ล่างนะครับ
ฮะ
ไปพี่ชาย มันหน่วงใช่ไหม
เออ
ใช่ มันหน่วง ปิงร้อยแปดแปด
แดดมันร้อน
เฮ้ยชิลอยู่นะรอบนี้กูเอาแกะมาแล้วเอาแกะเอาวัวมาแล้วไอ้เหี้ยล้อมคอกเลยมึง
กูก็แกะข้อคอกแล้วเพื่อน
ล้อมคอกยังล้อมคอกยัง
กูมีคอกเล็กๆอยู่อ่ะยังไม่ได้ทำใหญ่มาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ชาติมา
โอ้โหจะเต็มเลย เยอะเลยเนี่ย
เอ้ยฆ่าแกะทำไม
เฮ้ยทำไมกูตีเดียวตายเลยอ่ะ อ้าวกูตีทีเดียวตายเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
นี่อะไรอ่ะตีแกะดำทีเดียวตายเลยมันอ่อนแอเหรอ
มันมันด
อ้าว
จัดไป
ำไม่เลสิตเลยครับ ผมไม่เลสิต
ไอ้แกะมันก็อยู่คอกนู้นไปดิวัวมันก็อยู่คอกนู้นดิ โอ้ย งอมอพอมึง
ไม่ทำหนึ่งมันทำไม่ได้วงไว้เหี้ย
มันไปโยนกันตรงนู้นทำไมวะ เนี่ย
มึงดันเจียนกันลงถ้ำ ถ้าเกิด ไอ้บูม
ก็
ถ้าทำเซิร์ฟใหม่เรา มึงคิดว่าควรใช้งบเท่าไหร่
เออเซิร์ฟที่แล้วอยู่อยู่เดือนหนึ่งใช่ไหมเสียไปเท่าไหร่
เสียไปประมาณ พันสองร้อยกว่า
อ่ะมันดีจัด
ทำเซิร์ฟใหม่
ใช่
ค่าอะไรบ้างอ่ะ
ก็ค่าเซิร์ฟอย่างเดียว
ถ้าเซิร์ฟเดี๋ยวก็พันสี่ก็โอเคมั้งที่มึงบอก
แล้วจะหาคนมาเล่นยังไง
รวมคนก่อนค่อยเปิดไงแบบได้คนแบบสักแบบสิบคนขึ้นอะค่อยเปิดรอบเดียว แล้วทำโปรโมท แล้วกับบอร์เดอร์ใช่ปะล่ะแล้วหากันง่ายแบบว่าชิลเลย
ใช่โอกาสบอร์เดอร์
ตีกันไป
พอคนถึงคนถึงแบบ กำหนดแล้วก็ค่อยขยาย
ใช่คนเยอะขึ้นก็ขยาย เอาไม้มาส่งครับเอาไม้มาส่งครับ
ก็เดี๋ยวมันรอ
ไงบีมมันก็อยากเล่นไอ้เหี้ย
นี่อยากเล่นด้วยเหรอเยี่ยดี อาหารจะหมดอาหารจะหมด
ห้ามฆ่าแกะ
อาหารหมดอาหารหมด
เอ้ยเอ้ยตรง ไม่ดิที่บ้านกูไม่มีอะไรหรอ
เอากูเดินเลยบ้านไอ้เหี้ย ตาช่วยด้วย
อะไรวะ
ช่วยด้วยมีอาหารไหม
เออหาแล้ว ดูกัน
เอาไม้มาส่งครับเอาไม้มาส่งครับเอาไม้มาส่งครับ
เออโหโหโหเหี้ย
เย่
แล้วครั้งก่อนที่เล่นมันสนุกเหรอวะบุ๋มมันสนุกยังไงวะกูอยากรู้
เออหา
มันก็เรื่อยๆอ่ะสนุกตีคนอ่ะกูสนุกไงเพราะกูได้ตีคนแต่คนอื่นไม่รู้ไง ก็ถามบีมเหมือนบีมฟาร์มของเดียวเลย
มันสนุกตรงที่ว่ามันได้ พี พี กันนะ
ใช่
แล้วของก็ แล้วก็เสียของ
ใช่
แล้วก็เริ่มใหม่
แล้วก็กูแค้นกูแค้น
เหี้ย
แค่นั้นไม่มีอะไร
โรคจิตเหรอบูม ไซโคพาธเหรอ
อ่า